สวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง merman นะครับ
It's a mermaid.
และคลิปนี้นะครับตีจะพาเพื่อนๆมาดูการวัดไซส์หางง่ายๆใน 3 ขั้นตอนนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการวัดไซส์หางมีด้วยกันอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ ซึ่งการวัดนะครับจะแบ่งเป็นสำหรับวิธีที่1เนี่ยเป็นการวัดส่วนสูงหาร2บวก5วิธีนี้นะครับจะใช้สำหรับคนที่ผอมถึงท้วมๆนะครับ และวิธีที่2เนี่ยคือการวัดรอบเอว การวัดรอบเอวจะใช้กับคนที่มีความสมบูรณ์ทางร่างกายนะอันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าเราเนี่ยจะต้องใช้วิธีการวัดแบบที่ 1 หรือแบบที่2นะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการแยกนะครับ เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเพื่อนๆสูงเท่าไหร่และหนักเท่าไหร่ครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็นำส่วนสูงของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มาเทียบกับน้ำหนักตัวอย่างนะครับ โดยดูหน่วยจาก 2 ตัวหลัง เช่นสมมุตินะครับ เพื่อนๆสูง 170 เพื่อนก็ดูตัวหลังเลยค่ะว่า 70 เนี่ยเพื่อนๆหนักเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆหนักไม่เกิน ถ้าตัว 70 เนี่ยนะครับ เพื่อนๆบวกไปได้เลยอีก 10 นั่นหมายความว่าเพื่อนๆสามารถหนักได้ไม่เกิน 80 นั่นเองครับ คือถ้าเพื่อนๆหนักเกิน 80 เนี่ย เพื่อนๆไปวัดวิธีที่ 2 ได้เลย แต่นี่คือการแยกนะครับ และถ้าเพื่อนๆหนักไม่ถึงล่ะ สมมติว่าเพื่อนๆหนัก 70 แล้วเพื่อนๆสูง 170 สบายครับเพื่อนๆไปวัดวิธีที่ 1 ได้เลยนะครับ ถ้าสำหรับใครยังสงสัยอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวตีเนี่ยจะคำนวณให้คนต่อคนเลยในใต้คอมเมนต์นี้นะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องใช้การวัดวิธีไหน เราก็จะมาทำการวัดกันเลยครับ การวัดวิธีที่ 1 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 นำส่วนสูงของเพื่อนๆมาหารด้วย 2 จะเท่ากับผลลัพธ์ นำผลลัพธ์นั้นไปบวกด้วย 5 พอบวกด้วย 5 เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ คำตอบนั่นก็คือส่วนสูงเอวถึงข้อเท้า ขั้นตอนที่ 3 ให้เพื่อนๆนำ ผลลัพธ์เอวถึงข้อเท้าที่ได้เนี่ย ไปเช็คดูนะครับในแบบนี้เลย มันจะมีทั้งหมด 5 ไซส์นะครับ XS S M L และ XL เพื่อนๆก็ไปดูว่าความสูงตั้งแต่เอวถึงข้อเท้าเพื่อนๆเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเพื่อนๆก็ไปเช็คดูว่ามันตรงหรือเปล่า ถ้ามันตรงเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกไซส์นั้นได้เลยนะครับ ในกรณีที่เลือกแบบที่ 1 นะครับ ต่อมานะครับการวัดแบบที่ 2 คือการวัดรอบเอวนั่นเองครับ การวัดรอบเอวก็มี 3 ขั้นตอนง่ายๆเช่นกันครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เราก็ต้องใช้สายวัดนะครับ หรือว่าเป็นเชือกนะครับ ในกรณีที่มีสายวัดนะครับ ก็วัดรอบเอวในเซนติเมตรได้เลย นี่นะครับคือสายวัดตัวนะครับ คือสายวัดเอวนะครับ เราจะใช้เป็นเซนติเมตรนะครับ เราสามารถวัดรอบเอวได้เลยนะครับ รอบเอวคือใต้สะดือก็วัดได้เลยนะครับ ว่ากี่เซนแล้วก็ไปดูในไซส์5ไซส์นะครับ ก็คือไปเลือกดูได้เลยนะครับ ว่าเราเอวเท่าไหร่ต้องใส่ไซส์อะไร ต่อมาสำหรับคนที่ไม่มีสายวัดซึ่งติมั่นใจว่าส่วนใหญ่นะครับเราไม่ได้ซื้อกันไว้อยู่แล้วสายวัดเนี่ยมีอีกวิธีหนึ่งครับเป็นวิธีที่ประหยัดแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็คือเชือกเป็นเชือกอะไรก็ได้ครับอันนี้ติมีเชือกปอนะครับแล้วก็ไม้บรรทัดวิธีการครับก็นำเชือกปอเนี่ยแหละครับธรรมดาเลยนะมาล้อมรอบตัวเรานะครับแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็วัดดูครับว่าเท่าไหน เราก็จับเอาไว้นี่คือความยาวรอบเอวจากนั้นนะครับก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับใช้ทางด้านเซนติเมตรนะครับซึ่งแน่นอนครับไม้บรรทัด1ไม้เนี่ยมันจะไม่ยาวรอบเอวเราได้เราต้องใช้การบวกเลขด้วย ติก็จับนะครับนี่นะครับตั้งแต่1เซนไปยัน30เซน แบบนี้นะครับเซนแบบนี้ ต่อมา30เซนบวกไปอีก บวกไปอีก30เซนก็จะเป็น60เซนเสร็จแล้วเอวชั้น60เซนไปถึงจุดนี้มันจะไม่ตรงเป๊ะนะครับแต่มันใช้การได้จริงนะครับ60เซนบวก20เซน80เซนนะครับเท่ากับว่าเอวติเนี่ยคือ80เซนรอบเอวหรือว่าถ้าเพื่อนทำเนี่ยเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ได้รอบเอวมาแล้วเนี่ยก็ลองไปวัดกับเทียบกับตารางของรอบเอวนะครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการวัดรอบเอวนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับติใช้กับการวัดให้ลูกค้ามาโดยตลอดแล้วมันใช้ได้จริงนะครับแล้วก็สามารถคำนวณได้เลยว่าลูกค้าจะใส่ได้ไหมและทุกครั้งที่ให้ไซส์เบอร์ที่ติวัดไปให้กับลูกค้าที่ส่งส่วนสูงหรือว่าน้ำหนักมาเนี่ยนะครับเขาจะสามารถใส่ได้ทุกท่านหางแต่ละตัวคนแน่นอนนะครับคลิปนี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับที่วัดไซส์หางจะได้รู้กันวัดไซส์หางแล้วใครวัดแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาใต้ล่างนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าคุณใส่ XL S หรืออะไรต่างๆนะครับลองคอมเมนต์กันมาดูนะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามนายเงือกได้ที่ปุ่มด้านล่างนี้ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ เพื่อเป็นสมาชิกเงือกและรับข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเงือกนะครับ <laughs>